หลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สังฆบารมีของท่านเท่าที่ปรากฏนี่มีอเนกนานับประการ แต่วันนี้จะนำเรื่อง ที่เกิดเมื่อปี 2470 ที่วัดหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับวัดหน้าต่างนอก วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณก่อสร้างมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สมภารเจ้าวัดของวัดที่ว่าเนี่ยเกิดไปได้ลายแทงมา ในลายแทงนั้นระบุว่าใต้พระวิหารนั้นมีพระทองคำหาค่ามิได้จำนวนหนึ่งฝังซ่อนอยู่ สมภารก็เกิดความละโมบโลภมากเห็นผิดเป็นชอบ สั่งระดมพระเณรลูกวัดช่วยกันรื้อพื้นพระวิหารหวังจะขุดเอาพระทองคำขึ้นมา รื้อพื้นพระวิหารขึ้นมาจนหมดแต่ยังไม่ทันลงมือขุดหาพระทองคำ สมภารผู้มีจิตมืดบอดด้วยความโลภก็เกิดล้มป่วยกระทันหันก็มีอาการเพ้อคลั่ง แสดงความหวาดกลัวร้องโวยวายมันก็ถูกผีหลอกหลอนตลอดเวลา พระลูกศิษย์ก็เลยรีบไปกราบนมัสการหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนี่ขอนิมนต์ให้ท่านเมตตา มารักษาท่านสมภารด้วย ท่านก็เมตตาไปสงเคราะห์ให้ระหว่างที่เดินมุ่งหน้าไปยังวัด หลวงพ่อจงก็บอกกับพระลูกวัดว่า สมภารของเธอน่ะไม่ได้ถูกผีหลอกประสาทหลอนหรอก แล้วก็ไม่ได้ป่วยไข้ เป็นอะไรหรอกเหตุเพราะสมภารอยากจะได้สมบัติใต้วิหาร ก็ได้รื้อพระวิหารด้วยเจตนามิชอบ ยักษ์ซึ่งเฝ้ารักษาพระวิหารเนี่ยก็ทำเอา พระลูกวัดได้ยินหลวงพ่อจงพูดอย่างนั้นก็รู้สึกอัศจรรย์ที่หลวงพ่อจงอย่างรู้เรื่องราวที่ปกปิดเป็นความลับ แล้วก็รู้แจ้งถึงสาเหตุของการวิกลจริตของสมภาร เมื่อหลวงพ่อจงไปถึงวัดท่านก็เข้าไปหาสมภารซึ่งกำลังเอะอะอาละวาดต้องช่วยกันจับตัวยึดไว้ หลวงพ่อจงท่านเดินไปหยุดยืนตรงหน้าบริกรรมคาถาอยู่ไม่ถึงอึดใจสมภารก็หงายหลังตึงหมดสตินอนแน่นิ่ง พระเณรที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างก็ตระหนกตกใจก็ขอให้หลวงพ่อจงช่วยแก้ไข หลวงพ่อจงท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ฟื้น ครู่หนึ่งต่อมาสมภารก็ได้สติฟื้นขึ้นมาจริงๆพร้อมกันนั้นกิริยาอาการเหมือนกับคนเสียสติก็หายไป หลวงพ่อจงก็บอกกับสมภารเหมือนจะรู้เรื่องมาแล้วทั้งหมด สมภารน่ะทำผิดไปมากแล้วรู้ไหม พรุ่งนี้เช้าตั้งเครื่องสังเวยขอขมาลาโทษเขาเสียนะเขาเอาจริง เวลานี้เขาก็มาอยู่ที่นี่ด้วยตรงนี้ เขาถามฉันว่าท่านรื้อวิหารเพราะต้องการจะขุดสมบัติใช่ไหม เขาให้ท่านรับปากว่าท่านต้องเลิกหาสมบัติ